สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คือเช้าวันจันทร์ที่ 8 มีนาคม 2564 นะคะ เวลาตอนนี้ก็ประมาณ 7:30 ค่ะ Sayrung standby อยู่ที่สวนมะยงชิดบ้านสวนอิ่มบุญค่ะ ที่อยู่ในหน้าจอของทุกคนตอนนี้ก็คือที่ทุกคนเห็นนะคะ คือมะยงชิดบ้านสวนอิ่มบุญรุ่นที่ 3 ค่ะ ที่เขากำลังจะโตนะคะ รุ่นที่ 3 ที่กำลังจะโตนะคะ ดูสิคะมันเปื้อนอะ เนี่ย Sayrung ต้องดูแลเขาหน่อยนิดนึง เนี่ยคือ เขาเป็นขี้กากอะค่ะ เราต้องเอาออกเนาะ ก่อนที่เราจะห่อน่ะ เนี่ยเขาจะได้ผิวสวยๆไง เนี่ยค่ะ ฝุ่นของต้นเขาอะโดนเขา ทำให้ลูกมันเป็นขี้กากเนี่ยค่ะมะยงชิดรุ่นที่ 3อะค่ะ มันติดมามีเนี่ยไอเนี่ยคือพวกไม่สมบูรณ์เห็นปะ ตัวที่สมบูรณ์เหลือลูกเดียวเห็นไหม เนี่ยค่ะ Sayrung กำลังอยู่ที่นี่เพื่อที่จะห่อเขานี่แหละค่ะ เห็นไหมคะเนี่ยมันจะมีส่วนที่ไม่สมบูรณ์อยู่เห็นปะเนี่ย นี่คือมะยงชิดรุ่นที่ 3 ค่ะ นี่ เนี่ยค่ะก็จะมีสมบูรณ์อยู่ 4 ลูกพวงหนึ่งก็มีหลายลูกค่ะแต่มันไม่สมบูรณ์ เนี่ยค่ะ โอเคเราก็ดูเขา นี่ค่ะดูนี่ ติดลูกดกนะคะมะยงชิดรุ่นที่ 3 ค่ะ แต่ว่าเขาก็จะมีที่ไม่สมบูรณ์อยู่เนี่ย โอเคปะ นี่ค่ะ ค่อนข้างดกพอสมควรนะรุ่นที่ 3อ่ะ ใช่ค่ะตอนนี้ Sayrung จะให้ทุกคนดูมะยงชิดเสร็จแล้ว Sayrung จะพาทุกคนไปดูวันนี้ Sayrung จะตัดกล้วยค่ะ มีกล้วยที่สวนที่เขาแก่แล้วนะคะเราจะตัดกล้วยกันวันนี้ นี่ค่ะ นี่มะยงชิด มีหลายต้นค่ะลูกใหญ่ๆรุ่นที่ 3นะคะ นี่ค่ะ นี่คือกล้วย นี่คือกล้วยน้ำว้าค่ะ Sayrung จะตัดเขาวันนี้ นะคะวันนี้ Sayrung จะตัดกล้วยน้ำว้า 2 เครือด้วยกัน นะคะ อีกเครือหนึ่งซ่อนอยู่นี่ค่ะ นี่อีกเครือหนึ่งค่ะ วันนี้ Sayrung จะตัดกล้วย2 เครือ แล้วก็จะตะเวนห่อมะยงชิดรุ่นที่ 3 ค่ะ โอเคนะคะ นี่ วันนี้จะมีกล้วยไปฝากเพื่อนๆตรงนี้คือต้นมะพร้าวน้ำหอมของ Sayrung ค่ะ ต้นใหญ่พอสมควรเลยค่ะนี่ Sayrung ลงมาพร้อมตั้งแต่วันที่เรามาซื้อสวนครั้งแรกค่ะ นี่ค่ะ นี่ Sayrung ลงเขามาตั้งแต่พฤษภาปี 60นะคะ เอ้ยไม่ใช่ประมาณเดือนสิงหาปี 60ค่ะนี่ อันนี้คือ ต้นมะพร้าวน้ำหอม ของ Sayrung ค่ะ ปึ๊บ โอเค เดี๋ยววันนี้ Sayrung ก็จะเก็บเกี่ยวผลผลิตมะยงชิดที่สุกแล้ว มะยงชิดที่สุกแล้วเขาจะเป็นสีส้มอย่างนี้แหละค่ะ ถ้ายังไม่สุกก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ ตัวที่เนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ย นี่เป็นมะยงชิดรุ่นที่ 3ที่เขาไม่สมบูรณ์ เนี่ยเห็นไหม พอเขาติดมาเขาไม่สมบูรณ์เขาก็ร่วง คือน้ำไม่ถึงอะ่ะ เห็นไหมร่วงไปไหนแล้วล่ะ เห็นนะ เออ นี่ เจอละ Sayrung ก็จะเอาไอ้ตัวนี้แหละค่ะ ไปทำจุลินทรีย์มะยงชิดแล้วบำรุงเขากลับคืนไป <laughs> ประมาณนี้ค่ะ ไอเดีย Sayrung เนี่ยค่ะ เนี่ยไม่สมบูรณ์แหละ เนี่ยเห็นไหม เราก็เก็บไปได้เลย ตัวนี้กำลังเล็กอยู่ค่ะ ตัวนี้เล็กอยู่เรายังไม่ห่อนะคะ เราจะยังไม่ห่อตัวที่เล็กๆ เนี่ยค่ะ พวกนี้เล็กอยู่นะคะ เล็กๆอย่างนี้เราไม่ห่อ เราต้องรอให้เขาใหญ่หน่อยค่ะ เราถึงจะห่อ นี่ค่ะ ตัวที่เราจะห่อเนี่ย มันจะเป็นไซส์นี้ ไซส์นี้ต้องเริ่มห่อได้เลย เดี๋ยวผิวจะเสียนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ให้ชมแค่นี้ วันนี้ Sayrung จะตัดกล้วยแล้ว สวัสดีค่ะ